อ้าวกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสุภูสุคนนะครับมื้อนี้พบกับผมกับช่องNONPOR CHANNEL นะครับ อ่ะมื้อนี้มานำเสนอ มื้อนี้นะ เห็นพริกเห็นเครื่องเทศหลายๆนี่ก็สิว่าสิมา เฮ็ดเมนูปลาไหลครับปลาไหลตัวนี้ใหญ่แห้งเลยนะครับนี่ ตัวนึงก็เกือบโลละอ่ะมีมาตัวเดียวครับใช้เดียวกันเลยมันนี่ครับ สิว่าสิหลามใส่ บั้งไม้ไผ่เนาะพี่น้องเนาะนี่ตัดมาเรียบร้อยแล้วนี่ ล้างน้ำมาอย่างดีเลย นะ หลามปลาไหลครับอ่ะ เขามาตำเคียงก่อนซอยข่าก่อนนะอุ้ยเหลืองอย่างดีเลยครับข่าเหลืองเนี่ย เหลืองเออเลยนะ อุ้ย หายไปหลายมือเนาะพี่น้องเนาะอู้ วิ่นหมดเลยหายไปหลายมือ ฮะกลับมาแล้วนะจ๊ะทีนี้ก็จะกลับมาแบบ เหมือนเดิมแล้วทีนี้ห่างหายไปแบบ บ่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับช่วงนี้ขอโทษหลายๆแล้วพี่น้องเด้อโอ้ยอย่าเฝ้าหนีจากกันเด้อ เครื่องเทศจัดหนักๆเลยนะครับนี่ ปลาไหลมันข้าวเนาะ ข้าวเดี๋ยวเบิด นะปลาผักซี่ครับ ขมิ้นครับ นะเหลืองๆกันจักหน่อยเนาะ หอมแดง กระเทียม พริกแห้งครับ พริกแดงสดนี่แดงใจวายเลยนะเกลือ ตำเลยแบบนี้ครับอุ้ย เอาละครับประมาณนี้ครับตำหยาบๆนะครับผม บ่ต้องละเอียดหลายดอกนะ เตรียมภาชนะพร้อมใส่นะครับนี่ เสียวเขียวบ่พี่น้อง <laughs> มาปรุงเครื่องกันเลยนะครับก่อนจะยัดเข้าบังกันนะครับเนาะผงนัวเลยพี่น้อง ปลาจังหน่อยไป แถม น้ำล้างครกนะครับนี่ใส่ลงไปเลย เจ้าให้เข้ากันจักหน่อยก่อนครับ ผสมเข้ากันแล้วเนาะครับเนาะวันนี้ก็ เข้ามานี่ก่อนเอาปลาไหลเข้ามานี่ก่อน ปลาไหลนะครับหยัดเอาสิมาหยัดเด้อ ลืมไป เอานี่ใส่เข้าไปก่อนจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวบ่ค่อยชัดเจนปานใดเฮ็ดให้เบิ่งชัดๆกันนี่ ใส่ลงไปเลยก่อนนะครับ ใบผัก ใบกะเพรานะครับ ยัดลงไปก่อน ลูกโดดนะครับตามลงไปฟึบ แนมเห็นมาเนาะ โอ้ ลงไปอีก นี่ปลาไหลออกมาครับบัดนี้ ตัวก็ใหญ่ๆมันยัดบังได้บ่น้อนี่เนาะ บ่ได้แหวะเลยนะครับเอาแบบแข็งๆกันจังซี่เลย ไม่ไปหน่อยพูดครับ อ่าฮะ โอ้โหเด้ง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  มันก็สิเสียวๆอยู่นะครับนะ เสียวไม้ไผ่บาดมือเนาะ เข้าไปสิ นี่ครับ เข้าไปแล้วเนาะโอ้กูสิยัดเข้า เปลี่ยนแน่เด้อ <laughs> หอมเครื่องเทศมากเลยครับนี่อุ้ย นี่ผมติดกล่องติดหยังไปทั่วแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดอีกรอบหนึ่ง ใบมะกรูดแล้วก็ ลูกโดดตามไป เหลือๆก็ยัดลงไปเลยนะ คือเสียบคือสีนัวสักหน่อยนี่ที่เหลือกับใบกระเพรานะครับ อุดหัวมันไว้ ยัดเข้าไป อย่าฟงออกมาเด้อล่ะ <laughs> ทีนี้เราก็ไปเผากันเลยนะครับนะ ครับตอนนี้ถ่านเราก็ อย่างคักเลยครับนี่ ใส่เตานะครับมื้อนี้บ่ได้ดัง ฟืนดังฟืนหยังดอกเอาง่ายๆจังซี่ละ ตามจริงต้องเผาแบบใส่ไฟหลายๆเนาะคือข้าวหลามนะฮะ นี่เอาจังซี่ละ จับตั้งขึ้นดีกว่าเนาะ โอ้ดากใหม่ครับพี่น้องเดี๋ยว เฮาสิแข้งข้างนะตะแคงจักหน่อยกัน <laughs> ลองสั่นคือสิบ่ได้กินง่ายดอก นี่นอนเลยครับพี่น้องเอ้ย ขางลายนอนไปเลย <laughs> ดากเกือบแตกเกือบซอดนี่สิได้กินบ่เนาะ น้ำไหลออกเบิดแล้วบ่เห็นไหม ระวังรอกับปิ้งปลาทู <laughs> ปิ้งปลาทูถ่าครับ ปิ้งให้แมวเด้ครับนี่บ่ได้กินเอง แมวหน่อยเจ้าปัญหา3ตัว กับแม่มันตัวหนึ่ง <laughs> แต่บั้งข้าวหลามเฮาก็สิได้กินแล้วล่ะครับ ถ้าอีกบ่โดน คืนรอนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ โอ้ยอื้อน้ำลายเสียงบ่แห้งนังเอิกโลด <laughs> ปลาทูคือหอมคักแท้น้อยกินปลาทูก่อนซะบ่ แล้วครับปิ้นไปปิ้นมาจนสุกทั่วแล้วนะครับนี่ไฟลุกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยมาเอามาลุ้นกันเบิ่งมันอีก มีน้ำมีเนื้อจังไดข้างในนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ มาเผยกันเบิ่ง ว้าว เนี่ยเห็นบ่ โอ้อลังการงานหอมเลย โอ้ฮ้อนครับพี่น้องเอ้ย เอ้ยหอมคักหอมเนี่ย นี่พี่น้องก็ประมาณนี้แหละ โอ้โหเหลืองสวยน่ารับประทานมากครับ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ละ มา อันนี้ผมเอา ใบผัก ยอดผักไส้นะครับห้องนะ มาซิมเบิ้ง น้ำอเจาะพอดีเลยครับข้าวเหนียวจำเบะนี่อู้สุดยอด สวัสดีครับมา หิวนาวเลยหิวเขาเลยบัดนี้ โอ้ย ลืมเป่า มืออย่าขวางแทนแบบนี้ว่าเสือไปเลยบัดนี้โอ้ เด้อพี่น้องเด้อ ดอกสองกับหอนเนื้อบัดนี้ นัวครับ ละกับนี้เด้อ เดี๋ยว ผักใส่ก่อน ยอดอวบงาม โอ้ไข่ปลาไหล ขมอำลำครับ โอ้ฮ้อน นอนมันครับ สุดยอดเลยพี่น้อง ว้ายมุนในปุ๋ยเลย โอ้น้ำซุปนี่ขมลำเลย ซ้ำน้ำลวกผักใส่รส อยู่เขาแห้งมัน เขาเที่ยงมันได้กินครับ กินก๋วยเตี๋ยว โอ้ โอ้ลูกโดด โอ้โห นี่ดัง คมลำเนี่ยครับเลย บ่ได้เอาเครื่องในออกนะครับ โอ้หัวบักใหญ่เลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย ครับ กินมันมุนๆเสีย โอ้ หน่อยน้ำหยักหมดแล้ว สร้างดอกกินผู้เดียวดอกวะ ท่านในเปื่อยดีเป็นไรครับ โอ้มุนนี่ปุ้ย กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ พริกติดหอดแก้มเนี่ย เนื้อไหม นั่นดีไปนะ โอ้ เอาละ สุดยอดเลย โอ้มันลำ ดอกสุดท้าย เขาคำใหญ่เบิ่งนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องพี่น้องเนาะ ผิดถือประกันใดกินบ่สุภาพจังใดนะครับขอโทษขออภัยครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ เผ็ด <laughs> ถ้ามักคลิปสไตล์นี้นะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้ผมนำแน่เนาะเป็นกำลังใจให้ผมนำนะพี่น้องเนาะแล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าแซ่บๆม่วนๆนัวๆโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปก่อนแล้วครับ